Hello everyone ก็วันนี้จะมาแปลกหน่อยก็จะมาสปอยหนังสรุปหนัง แล้วก็เราก็จะมาเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันไปด้วย โอเคครับ ไปเริ่มกันได้เลย Let's get started.
Thousands of years ago, Steppenwolf and his legions of parademons attempted to take over Earth with the combined energies of three Mother Boxes.
ก็หนังเนี่ย มันคราวนี้ย้อนกลับมา เมื่อสมัยก่อนประมาณ thousands of years ago ก็คือ หลายพันปีที่ผ่านมาเนี่ย ไอตัวร้ายเนี่ย stephenwolf เนี่ย แล้วก็กับพวกทหารของมันลูกน้องมัน Parademons เนี่ยก็คือ Parademons Demons ก็คือว่าพวกสัตว์ประหลาด Para นี่ก็คือเหมือนพวกทหารพลร่ม มันเนี่ย attempted ก็คือพยายามที่จะ take over คือยึดครอง Earth ก็คือโลกของเรา ก็ด้วยกับพลังอำนาจของกล่องที่มีพลังเป็นกล่อง Mother Box 3 กล่องนี้
They were foiled by a unified army that includes the Olympian gods, Amazons, Atlanteans, mankind, and the Green Lantern Corps.
ก็ คือพวกเขาเนี่ย พวกเขาในที่นี้ก็หมายถึงว่าไอ้พวกสัตว์ประหลาดทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกตัวโกงเนี่ย ก็ถูกต่อต้านหรือขัดขวาง F O I L foil foiled were they were foiled ก็คือได้ถูก ขัดขวาง foiled คล้ายๆกับคำว่า blocked คือขัดขวางหรือ obstacle ขัดขวางจาก พวก กลุ่ม ทหารที่คือรวม จากอาณาจักรต่างๆของอเมซอนของ Olympian God God ก็คือเทพเจ้า เทพเจ้าของโอลิมเปียนอเมซอน Atlanteans Atlantean ก็คือ พวกที่อยู่ในน้ำ ของบ้านของ อควาแมนอเมซอนก็คือที่ Wonder Woman บ้านของ Wonder Woman แล้วก็ Mankind คือมนุษยชาติ ในกลุ่มของพวก Green Lantern ไอ้พวก มนุษย์ที่เป็น ซูเปอร์ไอ้พวกตัวเขียวๆอ่ะ
After repelling Steppenwolf's army, the Mother Boxes were separated and hidden in locations on the planet.
ก็คือหลังจากที่ขับไล่ repel after repelling คือหลังจากขับไล่การขับไล่ของไอ้ Steppenwolf เนี่ยไอ้ตัวโกงเนี่ยกองทหารของพวกมันเนี่ย ก็ Mother Box คือกล่องของแม่เนี่ย ก็คือถูก แยกในที่ที่เป็น hidden ก็คือที่ที่เป็นความลับ ในพื้นที่ของหลาย ๆ พื้นที่ในโลก planet ก็คือโลก location คือพื้นที่ locations
Planet. In the present, mankind is in mourning over Superman, whose death triggers the Mother Boxes to reactivate and
In present ก็คือ กลับมาในฉากที่ตอนปัจจุบันครับ present คือปัจจุบัน mankind มนุษยชาติ is in mourning mourning ก็คือการไว้ทุกข์ การไว้ทุกข์ over Superman ให้กับ Superman ซึ่งว่าเกิดที่ Superman ตาย การตายของ Superman เนี่ยไป trigger trigger คือกระตุ้น กระตุ้นให้เกี่ยวกับมีเกี่ยวกับพันกับ Mother Box นี้คือกล่องอันนี้ ก็คือแล้วก็ยังไปเกี่ยวกับว่า reactivate ก็คือไปทำให้เกิด การ activate อ่ะก็คือทับศัพท์ก็คือการที่กระตุ้น ให้มันทำงาน อีกครั้งหนึ่ง reactivate
Steppenwolf's return to Earth in an effort to regain favor with his master, Darkseid. Steppenwolf
แล้วคราวนี้ก็ตัดมาฉากที่ตอนที่ ไอ้ Steppenwolf เนี่ย มันก็ กลับมาที่โลก ของเราก็คือ กล่องแรกเนี่ยกล่อง Mother Box อันแรกที่มันไปเจอก็คือมันไปเอาไปกู้คืนก็คือที่อเมซอนอาณาจักรอเมซอน ก็ Steppenwolf return return ก็คือกลับมา return กลับมาที่โลก the earth in the effort effort ก็คือ effort ก็ความหมายคล้ายๆกับ attempt effort attempt คือความพยายามที่จะ regain regain ที่คือได้คืนมาของความในความชื่นชอบ favor เคยได้ยิน favorite ไหม favor with the master master ก็คือ master ที่ชื่อว่า master ของเขาDarkseid Darkseid เนี่ยคือเป็นหัวหน้าเป็นครู เป็น master อาจารย์ของไอตัวเนี้ยอีกทีหนึ่ง ซึ่งมัน มีเขาว่ามันมีพลัง สุดยอดมาก
Steppenwolf aims to gather the artifacts to form the Unity, which will destroy Earth's ecology and terraform it in the image of Steppenwolf's homeworld. Steppenwolf
เจ้า Steppenwolf เนี่ยมันมีจุดประสงค์ที่จะว่ารวบรวมไอ้ ก็คือกล่องอันเนี้ย มาเพื่อจะรวมมาแล้วก็ใช้ในการทำลายล้างระบบนิเวศทำลายล้างเปลี่ยน โลกของเราเนี่ยให้มันเป็นในโลกของมัน ก็ aims เนี่ย Steppenwolf aims to gather aims ก็คือ มุ่งเป้าที่จะ gather gather ก็เหมือนกับ collect ก็คือรวบรวม the artifact artifact ก็คือเป็นวัตถุหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ว่า จะเน้นในทางของโบราณอย่าง objects นั่นก็คือเป็นวัตถุธรรมดา อ่าฮะแต่ artifact นี่คือเป็นวัตถุโบราณที่มัน ถูกประดิษฐ์ขึ้น Artifact form artifact form the form ก็คือสร้างขึ้นมาเป็นรูปฟอร์ม the unity คือ unity คือการเป็นหนึ่งเดียว which will destroy destroy คือทำลาย destroy Earth's ecology ecology ก็มาจาก ecoism ก็คือ ระบบนิเวศใช่ไหม ecosystem ระบบนิเวศ ecology ecology คือนิเวศของโลกใช่ไหม Terra transforming Terra เนี่ย ก็เป็น prefix คำที่เติมข้างหน้าที่จะหมายถึงพื้นดินหรือโลกอะไรเงี้ย transforming ปกติแล้ว transforming ก็คือเปลี่ยนหรือ change change to his home world ก็คือเป็น home ก็คือบ้านอยู่แล้วใช่ไหมบ้านคือเป็นโลกของบ้านของเขาเอง
Steppenwolf retrieves the Mother Box from Themyscira, prompting Queen Hippolyta to warn her daughter Diana of Steppenwolf's return.
ก็ไอ้ Steppenwolf เนี่ย กูเขียนเป็นตัวย่อเพราะว่ามันเขียนยาว ก็คือมันก็ไปกู้ไอ้กล่องเนี้ย กล่อง Mother Box เนี่ย มาจากไอ้อเมซอนใช่ไหมก็คือจาก มีราชินีปกครองอยู่ชื่อฮิปโป ลีตาโตซึ่งเป็น แม่ของ Wonder Woman คือไดอาน่านั่นเอง ก็คือ ในเหตุการณ์นั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะ ปกป้องกล่องไว้ได้ก็คือ โดนเอาไปในที่สุด ก็คือแล้วทาง ทาง ญาติทางคนที่นั่นที่อเมซอนก็คือจุดไฟ เป็นเขาเรียกว่ายิงธนูอ่ะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ไปที่เมืองที่ไดอาน่าอยู่ มาดูประโยคคำศัพท์ Steppenwolf ก็คือครูเขียนเป็นตัวย่อ retrieves the mother box for Mascara prompting prompting ก็เหมือนกับคำว่า trigger ที่เราเจอเมื่อกี้คือกระตุ้น แต่ว่า prompting ในที่นี้ใส่ ing เราก็จะแปลว่าที่จะ กระตุ้น queen queen คือพระราชินี Hippolitato to warn warn ก็คือเตือน เตือนก็คือ her daughter คือลูกของเขาคือ Diana ให้รู้ว่า Steppenwolf return กลับมาแล้ว
Diana joins Bruce Wayne in his attempt to unite other metahumans
ก็คือ Diana เนี่ยได้เข้าร่วม กับ Bruce Wayne Batman เรียบร้อยแล้ว ก็ joins ก็คือแปลว่า Diana joins Bruce Wayne ก็คือได้ร่วมเข้าร่วม in his attempt attempt ก็คือความพยายามที่จะ unite unite ก็คือ รวบรวม รวมแบบยังไง รวมแบบว่าให้เป็นหนึ่งเดียวในทีม to other meta human meta human ก็เหมือนกับคำว่า super human super human meta เนี่ยเป็นรากศัพท์ เป็น prefix เติมข้างหน้าคำ หมายถึงว่า beyond ก็คือมีความอะไรที่มันเกิน กว่าธรรมดา
To their cause, with Wayne going after Arthur Curry.
ก็เวน <laughs> มีทั้งเวนมีทั้งเคอรี่ เวนไปหาเคอรี่เคอรี่ก็แกง เวนก็ไอเวนไปหาเคอรี่ ก็อควาแมนนั่นเอง ก็ แบทแมนก็ไปหาอควาแมนไปทาบทางที่มาร่วมทีม แล้วก็แต่ว่าเหมือนจะหยิ่งๆไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนแล้วก็ยังไปหาแฟลชแต่แฟลช
Curry and Barry
ก็ส่วนเบลลี่อาร์เลนก็คือเป็น The Flash ก็ได้ถูกทาบทามเหมือนกัน อันนี้ไม่ปฏิเสธก็คือยอมรับเลย พอถามปุ๊บยอมรับได้เลย คือก็เป็นคนที่ เหมือนเก็บตัวนะก็เลยอยากจะมามีสังคมกับเขาบ้าง
Allen, while Diana tries to locate Victor Stone. Wayne fails to persuade Curry, but
While Diana tried to locate Victor Stone While ก็คือขณะที่ในขณะที่ Diana ก็คือ Wonder Woman เนี่ย พยายามที่จะ มา locate locate มาจากคำว่า location คือ พื้นที่ อ่าฮะก็คือชวนเข้ามาในร่วมทีมนั่นเอง locate แต่เวนเนี่ยเวนนี่คือ fail ก็คือสอบตกหรือว่า ไม่ประสบความสำเร็จในการ persuade คือชักชวน Curry ก็คือ Aquaman มาร่วมทีม
But manages to recruit an enthusiastic Alan onto the team, although Diana fails to convince Stone to join.
แต่ก็คือ The Wayne เนี่ยก็คือแบทแมนใช่ไหม แต่ก็ยัง manage คือจัดการที่คือ recruit ก็คือคัดคน เลือกคนที่เข้ามาก็คือชวนอาเลนเนี่ยก็คือ The Flash เนี่ยเข้ามาได้ enthusiastic ก็คือที่กระตือรือร้นที่แบบว่าอยู่ไม่นิ่งอะไรเงี้ยกระตือรือร้น onto the team เข้ามาร่วมทีม although ถึงแม้ว่า Diana เนี่ยแต่ว่า Diana เนี่ยก็คือสอบตกก็คือผิดพลาดไม่ประสบความสำเร็จในการที่ convince ก็คือชวน Stone Stone แปลว่าหินเปล่าไม่ Stone ก็คือ ไอไซบอร์กนั่นเองไซบอร์กที่มาร่วมทีมก็คือยังไม่มา
He agrees to help them locate the threat if he discovers their location.
He ในที่นี้ก็คือไซบอร์กใช่ป่ะแต่ไซบอร์กเนี่ยก็คือเขาตกลงยอมรับเห็นด้วย agrees คือเห็นด้วยที่จะช่วยในการหา locate หา location ที่ว่ามันศัตรูเนี่ยมันอยู่ตรงไหน threat มีการคุกคาม threat คือคุกคามหรือภัย ถ้าเขาสามารถ discover ก็คือค้นเจอในตำแหน่งนั้นๆ ที่ตั้ง location คือที่ตั้ง
Stone later joins the team after his father Silas is kidnapped by Steppenwolf.
ก็ Stone เนี่ยไซบอร์กเนี่ยตอนหลังก็คือมาจอยคือร่วมทีม ก็หลังจากที่พ่อของเขาเองเนี่ยที่ทำวิจัยที่มีความเกี่ยวพันกับไอ้ Mother Box กล่องเนี่ยกล่องพลังงานเนี่ยก็โดน kidnap ก็คือโดนจับ is kidnapped his father is kidnapped ก็คือโดนจับโดยไอตัว Steppenwolf ก็คือไอตัวร้ายอะ
Steppenwolf attacks Atlantis to retrieve the next Mother Box, forcing Curry into action. The
Steppenwolf ก็คือได้เข้ามาจู่โจม attack คือจู่โจมที่ Atlantis คือเมืองใต้บาดาลของAquaman เนี่ยเราก็จะได้เห็นฉากของเมืองใต้บาดาลแบบสไตล์ฝรั่งกัน ก็คราวนี้ก็คือ retrieve ก็คือไอ้ Steppenwolf ก็คือเข้ามากู้คืนหรือมาขโมยเอาไป next mother box คือกล่องถัดไป ก็คืออยู่ที่ Atlantis forcing ก็คือที่จะ forcing เสริมแรงหรือที่จะบังคับให้ Curry เนี่ยทำอะไรบางสิ่งอย่าง take action ก็คือมาจากคำว่าการกระทำ action
The team receives intel from Commissioner James Gordon, leading them to Steppenwolf's army.
ก็ทีมเนี่ยได้รับข้อมูลจากทางทหารข้อมูลที่เป็นความลับ Commissioners เนี่ยก็คือผู้การหรือผู้กองเจมส์กอร์ดอนเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่แนะนำพวกเขาไปเจอกับกลุ่มทหารของสตีเฟนวูฟอันนี้ receive ก็คือแปลว่าได้รับ Intel เนี่ยย่อมาจาก Intelligence Secret Intelligence หรือว่า AI Artificial Intelligence คือเป็นข้อมูลลับที่จากคอมพิวเตอร์ที่เขาประมวลผลมา
Based in Although the group manages to rescue the kidnapped employees, the
จากตอนที่ว่าไอ้สตีเฟนวูฟเนี่ยมันจับพ่อของไซบอร์กแล้วก็พนักงานที่ทำงานด้วยกัน คือในทีมของการวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับไอ้แหล่งพลังงานที่จาก Mother Box อันเนี้ยกล่องอันเนี้ยก็เลยทางพวกซูเปอร์ฮีโร่ก็เลยหาทางที่จะเข้าไปช่วยเอาช่วยพ่อของไซบอร์กแล้วก็พวกนี้ออกมา Although the group manages to rescue the kidnapped employees although คือแม้ว่า the group เนี่ยกลุ่มของ manage ก็คือจัดการ to rescue ก็คือช่วยให้พ้นภัย the kidnap employees employees ก็คือพวกลูกน้องอ่าฮะ employees ลูกน้องของพ่ออะไรเงี้ย kidnap ก็เมื่อกี้ที่ลักพาตัว
The facility is flooded during combat, which traps the team
The facility เนี่ยก็คือเป็นคำที่เหมือนกับคำว่า factory คือโรงงานเป็นโรงงานร้างที่จับพวกพ่อแล้วก็พวกลูกน้องพนักงานมา It flooded the facility it flooded ก็คือถูกน้ำท่วม during คือระหว่าง the combat คือการต่อสู้ which trap ที่ถูกจับถูกเป็นกับดักของทีม
until Curry helps delay the flood so they can escape. Till Curry helps delay the flood so they can escape.
ก็จนกระทั่งเนี่ยเคอรี่เนี่ยพอมันเกิดน้ำท่วมเคอรี่กับอัลควาแมนเนี่ยก็ได้ช่วย ในการที่จะ delay ก็คือชะลอการน้ำท่วมนี้ เพื่อให้ ทุกคนเนี่ย they can escape escape คือหลบหนี until คือจนกระทั่ง Curry helps คือช่วย
Stone retrieves the last Mother Box, Stone reveals that his father used the Mother Box to rebuild Stone's body after an accident.
ก็ไซบอร์กเนี่ยก็คือสโตนเนี่ย ก็ retrieve ก็คือได้กู้ ไอ้กล่อง ที่อยู่ใน mankind ก็คืออยู่ในโลกมนุษย์ของเราเนี่ยไอ้กล่อง Mother Box อันนั้นนะเอามาแล้วก็ยังเปิดเผยคือ reveals ก็เปิดเผยว่า พ่อเขาบอกว่าเขาใช้กล่องนั้นนะในการ ที่จะ rebuild ก็คือสร้างตัวเขาเองขึ้นมาหลังจากที่เขาได้รับกับ ประสบอุบัติเหตุ accident
Bruce Wayne decides to use the Mother Box to resurrect Superman.
Strain ก็คือ คุณเวนเนี่ยนะก็คือ แบทแมนก็ ตัดสินใจคือ decided to use use ก็คือใช้ Mother Box เนี่ยที่กับการ ชุบชีวิต resurrect Superman
Diana and Curry are hesitant about the idea.
แต่ว่าไดอาน่า กับเคอรี่เนี่ยก็ยัง hesitant ก็คือยังลังเล เกี่ยวกับไอเดียอันนั้น hesitant ก็คือ ลังเล
Superman's memories have not returned, and he attacks the group after Stone accidentally launches a projectile at him.
นี่ก็ซูเปอร์แมนเนี่ย ก็ฟื้นคืนชีพมาจาก ก็คือใช้กล่องของ Mother Box เนี่ย ในการชุบชีวิตขึ้นมา แต่เขาก็ยังจำไม่ได้คือ Superman Memories Memory ก็คือความจำ have not returned ก็คือ ยังไม่กลับมา have not returned he attacks ก็เลย attack ก็คือโจมตีเลยของกลุ่มหรือทีม ก็ดัน Stone เนี่ยไอ้ไซบอร์กก็ดัน ควบคุมอุปกรณ์ ที่เป็นแขนกลของตัวเองไม่ได้ก็ดัน ยิง missile ไปที่ ซูเปอร์แมนก็เลยทำให้ยิ่งโกรธ ไปใหญ่เลย projectile ก็คือ จรวด ที่ ไซบอร์กยิงจากแขน ไปโดนซูเปอร์แมน
Attacks the group after Stone accidentally launches a projectile at him. On the verge of being killed by Superman, Batman enacts his contingency plan. Lois Lane.
ก็ต่อสู้กัน สักพักหนึ่ง ก็ จนแบบว่า ซูเปอร์แมนนี่ก็จับหน้า อัดสน่วมเลยหลายคนเลย แล้วก็ จับหน้าแบทแมนขึ้นมากะว่ากำลังจะฆ่าละ แต่ว่าแบทแมนเนี่ย ก็ ให้สัญญาณ โชว์ออกมาว่า enact ก็คือเหมือน act ออกมาโชว์ออกมาคือมีการเตรียมแผนเอาไว้ เรียบร้อยละก็คือ contingency plan คือแผนการที่แบบว่า ได้เขาเรียกว่าแผนสำรอง ก็คือ ติดต่อกับ โรสเลนซึ่งเป็นคู่รัก ของซูเปอร์แมนเนี่ยออกมา อีกคำหนึ่งที่น่าสนใจคือ on the verge of being killed ก็คือ on the verge ก็คือตอนช่วงเวลา the point of time ช่วงเวลา
Enacts his contingency plan. Lois Lane. Superman calms down and leaves with Lane to his family in Smallville, where he reflects and his memories slowly come back.
ก็พอซูเปอร์แมน ได้เจอกับ แฟนเขาก็โรสเลนเนี่ย ก็ได้พากันซูเปอร์แมนก็เริ่มรู้สึกที่จะ ความเกรี้ยวโกรธก็เริ่มจะน้อยลง ก็คือเริ่มจะใจเย็นลงก็คือ calms down calms down Superman calms down and leaves with Lane ก็คือออกมาจากที่ตรงจุดนั้นแล้วก็กลับไปที่ family ก็คือครอบครัว ในเขาเรียกว่า small village ก็คือเป็น บ้านเล็กๆ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ where he reflects ก็คือ สะท้อน ก็คือเป็นที่ที่เขาสะท้อนถึง memories คือความจำเก่าๆ แล้วก็ slowly memories มันก็กลับมาความจำก็ค่อยๆกลับมา
Back. In the turmoil, the last Mother Box is left unguarded and Steppenwolf retrieves it with ease. Without
In the turmoil, the last mother box is left unguarded, and the Steppenwolf retrieves it with ease. Turmoil ก็คือเหมือนกับคำว่า chaos chaos ก็คือในระหว่างความ สับสนอลหม่านเนี่ย the last mother box ก็คือกล่องของ mother box อันเนี้ย ก็คือ is left left มาจากคำว่า leave leave ก็คือ ที่ทิ้งเอาไว้ is left ก็คือถูกทิ้งเอาไว้ unguarded โดยที่ไม่มีการ ป้องกันปกติ guard ก็คือที่ป้องกัน แต่ unguard ก็แปลว่าไม่เติม un เข้าไป กลายเป็นไม่ได้ถูกป้องกัน ทำให้ไอตัวโกง Steppenwolf เนี่ยก็คือ retrieve ก็คือกู้คืนหรือว่าเอาไปขโมยเอาไป with ease it with ease ease ก็คือหมายถึง easily ก็คือเอาไปอย่างง่ายดายเลย with ease คือ easily
Without Superman to aid them, the five heroes travel to a village in Russia where Steppenwolf aims to unite the Mother Boxes once again and remake Earth.
ก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็ซูเปอร์แมนก็ยังไม่ว่างเนาะก็คือยังอยู่กับจูจีกันอยู่ แต่ฮีโร่ทั้ง 5 คนเนี่ย without Superman to aid them aid A I D aid ก็คือแปลว่าช่วย การปราศจาก without Superman ที่จะช่วยพวกเขาฮีโร่ทั้ง 5 คนเนี่ยก็คือ travel ก็คือเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในรัสเซีย ที่เป็นไอ้ Steppenwolf เนี่ย มันที่จะรวมไอ้กล่องอันเนี้ยอีกครั้ง เพราะมันได้ครบแล้วนี่ เพิ่งได้กล่องของ mankind ของมนุษยชาติไป มันก็จะทำพิธีทำการรีเมคก็คือสร้างโลกของมันใหม่เป็นโลกแห่งความชั่วร้าย
The team fights their way through the Parademons to reach Steppenwolf, although they are unable to distract him enough for Stone to separate the Mother Boxes.
ก็กลุ่มของฮีโร่ทั้งหมดเนี่ย ก็ตอนนี้ก็คือพยายามที่จะต่อสู้เพื่อจะผ่านไอ้พวกลูกสมุนเนี่ยพาราเดมอนก็คือพวกสัตว์ประหลาดที่เป็นทหารสัตว์ประหลาดพลล่มเนี่ย แต่ว่ายังไงก็ตามเขาไม่สามารถที่จะแยกไอ้กล่อง 3 กล่องนั้นน่ะไม่สามารถที่จะเอาชนะศัตรูได้ก็ฝ่าด่านเข้าไปถึงสเตฟเฟนวูฟอยู่ แต่ก็ยังสู้ไม่ได้ Although they are unable to distract him although ก็คือถึงแม้ว่า they are unable unable คือไม่สามารถที่จะ distract distract ก็คือทำให้เขาไขว้เขวทำให้เสียสมาธิ distract ถ้าเป็น distraction จะแปลว่า ก็คือความใจลอย ความงุนงง ความหลง
Superman arrives and assists Alan in evacuating the city, as well as Stone in separating the Mother Boxes.
Superman arrives ก็คือตอนนี้ Superman มาถึงแล้ว arrives ก็คือมาถึง and assist assist เหมือนกับคำว่า help ก็คือช่วย ช่วย Allen แล้วก็ evacuate in ก็คือขนย้ายช่วยผู้คนในเมือง แล้วก็รวมถึงมาช่วย Stone ช่วย Cyborg ก็คือ separating in separating ก็คือในการ separate มาจากคำว่า separate ก็คือแยก mother box แยกกล่องทั้ง 3 กล่องนี้ออกมา
The team defeats Steppenwolf, who, overcome with fear, is attacked by his own parademons before they all teleport away.
The team defeats Steppenwolf ก็คือ defeat ก็คือเอาชนะ defeats overcome ก็คือ overcome คือข้ามผ่านเอาชนะกับความกลัว ซึ่งถูกแล้วก็มันก็ถูกลูกน้องมันเองที่ก็เข้ามา attack ก็เพราะว่ามันกลัว มันเป็นพวกนี้มันจะคือจะชอบความกลัว และความกลัวเนี่ยทำให้พลังเนี่ยลดลง แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันก็teleport ก็คือหายตัววับไปเลย น่าจะมีใครสักคนเนี่ยที่ช่วยอยู่ น่าจะเป็นหัวหน้าของมันก็คือไอ้ดาร์กไซด์เนี่ยที่ว่ามีพลังอำนาจ Dark เนี่ยแปลว่ามืด Side ก็คือแบบด้าน ด้านมืดเนี่ยไออาจารย์ของมัน master ที่ตอนแรกที่บอก ก็นี่คือก็คือจบของสรุปสปอยหนัง Justice League ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ติดตามกดติดตามเพื่อไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ก็ hello ก็ goodbye see you next time good luck everybody ก็คือโชคดีทุกคนเจอกันครั้งหน้า